น้อง แซ่บๆจ้าพี่น้องเอามากินน้ำกันจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ น้ำประมาณสองลูกจ้า น้ำตาลปี๊บจ้าพี่น้อง เพิ่มความหอมจ้าพี่น้อง ใส่บ่มจิ้มไปจักหน้อย คางหมึกย่างไว้แล้วจ้าพี่น้อง ให้คนน้อยเฝ้าให้ จ้ะ แต่ว่าถ้าใส่ขิงมันจะบ่ตัด ความ เหม็นคาวจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ทีนี้มาหั่นจ้ะพี่น้อง หั่นปลาหมึกเลยจ้ะ อันนี้ใส่ข้างปลาหมึกจ้ะใส่ข้างหมึก ข้างหมึกฮ้อนเลยจ้ะพี่น้อง เออเออฮ้อน
ลืมเข้า
เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้ะโฉมหน้า จ้าคำน้ำจิ้ม จ้ะใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ อันนี้ปุ๊บปุ๊เน้นน้ำปลาจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้อง จ้า น้ำประมาณสองลูกจ้า มักหน่อยมักใหญ่ก็หั่นเอาเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้ะโฉมหน้า จ้าคำน้ำจิ้ม จ้ะ โรยหนาด้วยผักชีจ้าพี่น้อง จ้ะเสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ทีนี้มาหั่นจ้ะพี่น้อง หั่นปลาหมึกเลยจ้ะ อันนี้ใส่ข้างปลาหมึกจ้ะใส่ข้างหมึก จ้ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง จ้า จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาเฮ็ดน้ำจิ้มปลาหมึกจ้าพี่น้อง แบบบ่คาวจ้าพี่น้องน้ำจิ้มนี่ ทีนี้มาหั่นจ้าพี่น้อง หั่นปลาหมึกเลยจ้ะ อันนี้ใส่ข้างปลาหมึกจ้าใส่ข้างหมึก ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ อันนี้บ่บ่เน้นน้ำปลาจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวจ้าพี่น้อง จ้า ไผบ่มักขิงบ่ใส่ก็ได้จ้ะพี่น้อง จ้ะตามด้วยน้ำอุ่นจ้ะพี่น้อง น้ำต้มสุกจ้า จ้าน้ำจิ้มไปจักหน่อย ข้างหมึกย่างไว้แล้วจ้ะพี่น้อง ให้คนน้อยเฝ้าให้ จ้ะ ข้างหมึกร้อนเลยจ้ะพี่น้อง เออเออฮ้อน
ลืมเข้า
ไผบ่มักขิงบ่ใส่ก็ได้จ้ะพี่น้อง จ้ะตามด้วยน้ำอุ่นจ้ะพี่น้อง น้ำต้มสุกจ้า จ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาเฮ็ดน้ำจิ้มปลาหมึกจ้าพี่น้อง แบบบ่คาวจ้าพี่น้องน้ำจิ้มนี่ก็ใส่น้ำตาลทรายได้จ้าพี่น้อง จ้ะ เสร็จละจ้าพี่น้อง ของปลาหมึกได้จ้าพี่น้อง เสร็จละจ้าพี่น้อง จ้า จ้าพี่น้องไผบ่มักขิงบ่ใส่ก็ได้จ้าพี่น้อง จ้ะตามด้วยน้ำอุ่นจ้าพี่น้อง น้ำต้มสุกจ้า โรยหนาด้วยผักชีจ้าพี่น้อง มักน้อยมักใหญ่ก็หั่นเอาเลยจ้า น้อง แซ่บๆจ้าพี่น้องเอามากินนำกันจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ น้ำตาลปี๊บจ้าพี่น้อง เพิ่มความหอมจ้าพี่น้อง ไผบ่มา เฮ็ดใส่ครกเลยจ้ะพี่น้อง โรยหนาด้วยผักชีจ้าพี่น้อง ไผบ่มักขิงบ่ใส่ก็ได้จ้าพี่น้อง จ้ะตามด้วยน้ำอุ่นจ้าพี่น้อง น้ำต้มสุกจ้าทีนี้มาหั่นจ้าพี่น้อง หั่นปลาหมึกเลยจ้ะ อันนี้ใส่ข้างปลาหมึกจ้าใส่ข้างหมึก โรยหนาด้วยผักชีจ้าพี่น้อง จ้ะ แล้วก็น้ำอุ่นจ้า ใส่บักนาวลงไปเลยจ้าพี่น้อง ผงนัว ประมาณ ช้อนน้อยๆจ้าพี่น้อง ไผบ่มักขิงบ่ใส่ก็ได้จ้าพี่น้อง จ้ะตามด้วยน้ำอุ่นจ้าพี่น้อง น้ำต้มสุกจ้า แต่ว่าถ้าใส่ขิงมันจะบ่ตัด ความ เหม็นคาวจ้ะ มักน้อยมักใหญ่ก็หั่นเอาเลยจ้ะ ใส่เกลือลงไปเลยจ้ะ อันนี้บ่บ่เน้นน้ำปลาจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวจ้ะพี่น้อง จ้า ไผบ่มักขิงบ่ใส่ก็ได้จ้ะ